Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนแล้วก็
สวัสดีค่ะ
Read Aloud นะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาเจริญสติฝึกสมาธิค่ะ
เมื่อก่อนคนส่วนใหญ่จะคิดว่าการฝึกปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาเป็นเรื่องของคนแก่คนอกหักหรือคนที่มีปัญหาทางโลกนะคะ แต่ปัจจุบันการฝึกสมาธิภาวนาเป็นที่นิยมของคนทั่วไปมากขึ้นค่ะ
ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ และเราก็สามารถนำเอาการปฏิบัติธรรมนั้นมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ และต้องบอกเลยค่ะว่าสังคมปัจจุบันนี้เราต้องมีสติในการดำเนินชีวิตให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่หลงไปกับสิ่งยั่วยวนทางโลกทั้งหลายค่ะ
แต่การที่เราจะฝึกจิตควบคุมความคิดและความรู้สึกของเราให้มีสติเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะพี่ย่อม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปค่ะ ถ้าเรามีคู่มือหรือเพื่อนนำทางที่ดีนะคะ
ค่ะ
อย่างหนังสือที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ นิพพานใกล้แค่เอื้อมนะคะ ถือได้ว่าเป็นคู่มือในการฝึกสมาธิที่ดีเล่มหนึ่งเลยทีเดียวล่ะค่ะนิพพานใกล้แค่เอื้อมเป็นภูมิความรู้อันเกิดจากการปฏิบัติสมาธิภาวนาของอาจารย์บูรพาพดุงไทย หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมบทความที่อาจารย์ได้เขียนถึงแนวทางในการปฏิบัติสมาธิภาวนาเพื่อการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดด้วยมุ่งหวังให้ผู้ที่มีความสนใจในการปฏิบัติธรรมได้เข้าใจในสาระสำคัญของกระบวนการอบรมจิตด้วยการปฏิบัติสมาธิภาวนาและสามารถพัฒนาจิตไปสู่ขั้นโลกุตตรภูมิค่ะและนอกจากจะมีคู่มือดีๆเล่มนี้ในการฝึกปฏิบัติสมาธิแล้วนะคะน้องหนุ่งหนิงวันนี้เรายังได้ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้อาจารย์บูรพาพดุงไทยนะคะมาเป็นผู้นำทางในการฝึกสมาธิของเราทั้งสองคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ และน้องหนิงก็อยากจะชวนคุณผู้ชมไปฝึกพร้อมๆกับเราสองคนและอาจารย์บูรพาค่ะ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้จะมาขอความรู้จากอาจารย์นะคะในเรื่องของการเจริญสมาธิอะค่ะอาจารย์ จะต้องมีขั้นตอนหรือมีหลักการอะไรยังไงบ้างคะในแบบของอาจารย์
คือสมาธิสมาธิจิตเนี่ยแท้ที่จริงก็คือภาวะของจิตเดิมแท้ของเรา
ค่ะ
ทุกคนก็มีธาตุรู้ ที่เป็นพลังงานที่เป็นจิตเดิมแท้แต่ว่าการจะกลับเข้าไปถึงไอ้ความเป็นจิตเดิมแท้เนี่ยมันต้องมีขบวนการกลับเข้าไป
ค่ะ
โดยปกติแล้ว ไอ้จิตเราเนี่ย โดยธรรมชาติของจิตแล้วจะเสพอารมณ์เป็นความคิด คือถ้าเรานั่งอยู่ตามปกติเนี่ยจิตดวงนี้จะจะเอาอารมณ์ต่างๆเนี่ย มาเสพเสพเป็นเอ่อเสพเป็นปกติของมันอยู่ทีนี้การจะถึงสมาธิจิตหรือการสู่จิตเดิมแท้ได้เนี่ย จะต้องมีวิธีการ แยกจิตจากความคิดออกจากกัน นะโดยทั่วไปแล้วพระพุทธเจ้าทรงเห็นถึงเรื่องนี้ ก็ได้ใช้วิธีการ สี่สิบชนิดประเภทวิธีเรียกว่าอุบายกรรมฐานสี่สิบชนิด
ค่ะ
เพื่อที่จะให้จิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึกแทนความคิด คือจิตเนี่ยไปอยู่กับ
ค่ะ
เครื่องรู้ใหม่ เช่นไปอยู่กับลมหายใจไปอยู่กับคำภาวนา ไปอยู่กับกรรมฐานกองหนึ่งกองใด อยู่แบบไหนนะอยู่แบบเรียกว่า ไม่พากจากกัน
ค่ะ
คือเช่นอยู่กับลมหายใจก็ จิตกับลมหายใจนี่ก็รวมกันเป็นหนึ่งไม่พากจากกัน ขณะที่จิตกับลมหายใจหรือเครื่องรู้นั้นนะรวมกันเป็นหนึ่งไม่พากจากกันเนี่ย จิตจะจะพากออกจากความคิด นี่คือสมาธิ ที่เราเรียกว่ากรรมฐานก็คืออันนี้คือให้จิตมีเครื่องรู้แทนความคิด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อจิตกับเครื่องรู้เนี่ยรวมกันแล้ว มันก็จะพากออกจากความคิด เรียกว่าเป็นอาการสมาธิจิตอันนี้คือสมาธิ
ค่ะ
นี่นี่เป็นเป็นสาระหลักที่เราปฏิบัติสมาธิเนี่ย เพื่อว่าให้จิตเนี่ย มันออกจากดงความคิดนั่นเองก็เป็นสมาธิ
ค่ะ และทีนี้ขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างคะ
ทีนี้ขั้นตอน ง่ายๆ
ค่ะ
อย่างที่เราเข้าใจเลยว่า เราจะให้เครื่องรู้แก่จิตเพื่อให้ให้จิตมีเครื่องรู้แทนความคิด
ค่ะ
อย่างง่ายสุดก็คือเราหายใจอยู่แล้วปกติเราก็ต้องหายใจอยู่แล้ว ก็เอาจิตนะมาจับกับลมหายใจเข้าออก เมื่อเราจับลมหายใจเข้าออก โดยที่ แนบแน่น ต่อเนื่องสม่ำเสมอ จนจิตกับลมหายใจไม่พากจากกัน
ค่ะ
อาการที่เมื่อกี้อาจารย์อธิบายให้ฟังคือมันจะออกจากความคิด
ค่ะ
นี่คือสมาธิ ดังนั้นเวลาทำสมาธิภาวนาอย่าไป ทำด้วยวิธีการว่านั่งคิดเอา นั่นไม่ใช่ไม่ใช่วิปัสสนาอะไรเลยเป็นวิปัสสนึก คือเนื่องจากว่า ในขั้นภูมิของวิปัสสนาแล้วเนี่ยจิตจำเป็นจะต้องพิจารณาในสมาธิไม่ใช่นั่งคิดเอา เพราะว่าถ้าจิตนั่งคิดเอาเสร็จเนี่ยในที่สุดจิตดวงนั้นเนี่ยจะมีความรู้ความเห็นแค่ สมมุติโลกเท่านั้นคือถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะรู้แค่เหตุผลโลกแต่ว่าไม่เลยโลก
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเราทำสมาธิแบบที่บอกเนี่ยก็คือทำให้ถึงจิตเดิมแท้หรือว่าเรียกเข้าฌาน ถ้าเราทำฌานเนี่ยจิตมันจะสามารถทรงตัวอยู่เหนือสมมุติโลกได้
ค่ะ
นะพระนิพพานถึงจะปรากฏได้จริงเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะอยู่ในขอบเขตของโลกเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ไม่เลยโลก แล้วที่สุดของการปฏิบัติก็ไม่ถึง
ค่ะ
จิตก็จับอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนั้น นี่เป็นเครื่องรู้ของจิตจิตมีหน้าที่ทำแต่เพียงเท่านี้ ทำแต่เพียงตามตามรู้ลมอย่างเดียว พอจิตตามรู้ลมแต่เพียงอย่างเดียวไป ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ตามแต่ สภาวะจิตของผู้ปฏิบัติ จิตกับลมหายใจมันจะเริ่มรวมกันเป็นหนึ่ง พอจิตกับลมหายใจรวมกันเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยภาวะกายก็เบา
ช่วงหน้าตามเราไปขอความรู้จากอาจารย์บูรพากันต่อถึงวิธีเข้าใกล้นิพพานค่ะ Read Around.